สองผัวเมียกู้ภัยสัปเหร่อเจิมกับพระอาจารย์เอ ถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ รับโชคนับแสน งวดหน้าลุ้นรางวัลที่ 1 เลขเด็ดล้วงไหปิงปอง จากกรณีที่มีผู้ใช้ Facebook ชื่อปูอัดมิวสิกซาวได้โพสต์ข้อความว่ากราบบารมีปู่ พระอาจารย์เฉลิมฤทธิ์หรือพระอาจารย์เอ วัดดอนทอง เจิมหน้าเจิมมือครั้งแรกก็ปังแล้ว พร้อมกับรูปโชว์ฉลากกินแบ่งรัฐบาล ซึ่งเป็นเลขรางวัลที่ 3 รางวัลละ 80,000 บาท ผู้สื่อข่าวจึงเดินทางไปวัดดอนทอง ตำบลวัดโบสถ์ อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรี มีศิษยานุศิษย์ที่เดินทางมารอทำพิธี เจิมหน้าและเจิมมือ กับพระอาจารย์เฉลิมฤทธิ์หรือพระอาจารย์เอ เป็นจำนวนมาก พบนางสาวกุลดา อายุ 43 ปี และนายสมบุญ อายุ 39 ปี สองสามีภรรยาที่เดินทางมารอทำพิธีในครั้งนี้ด้วย โดยทั้งคู่ได้นำเอาฉลากกินแบ่งรัฐบาล เลขที่ 424303 ซึ่งเป็นรางวัลที่ 3 จำนวน 2 ใบ ใบละ 80,000 บาท ให้กับผู้สื่อข่าวดู นางสาวกุลดา และนายสมบุญเผยว่า ก่อนหน้านี้ได้เดินทางมาที่วัดดอนทอง เพื่อมาเจิมหน้าและเจิมมือ เปิดโชคเปิดลาภกับพระอาจารย์เอที่วัด และมาเป็นครั้งแรก พอหลังจากได้ทำพิธีเสร็จ จึงได้มองดูฝ่ามือจากยันต์อักขระที่พระอาจารย์เขียนไว้ ซึ่งมองดูเป็นเลข 303 จึงได้ซื้อติดไว้เพื่อลุ้นรางวัล หลังจากนั้นก็ได้กลับไปและทำงานตามปกติ จากนั้นได้ลืมไปเลยว่าซื้อหวยไว้ จนกระทั่งมีเวลาว่าง จึงเดินทางมากราบไหว้ และขอพรโชคลาภกับปู่เสือมหามงคล ที่วัดดอนทอง และมาเจิมหน้าเจิมมือ เพื่อเปิดโชคลาภอีกครั้ง หลังทำพิธีเสร็จ ได้เข้าไปกราบไหว้ ขอโชคลาภกับปู่เสือว่าขอให้ถูกหวย ซึ่งตนก็ได้ซื้อไว้ประมาณ 3 ชุด ตรวจ 2 ชุดแรกไม่ถูก ก็เริ่มท้อใจ จนกระทั่งมาชุดสุดท้าย ปรากฏว่าถูกรางวัลที่ 3 จำนวน 2 ใบ ตกใบละ 80,000 บาท รวม 160,000 บาท ตนดีใจมาก เพราะในชีวิตไม่เคยถูกรางวัลอะไรแบบนี้มาก่อน ครั้งนี้เป็นครั้งแรกในชีวิต ก่อนกลับทั้งคู่ได้มีการล้วงไหปิงปองนำโชค บริเวณวิหารปู่เสือมงคล ซึ่งล้วงปิงปองขึ้นมา 3 ลูก ได้เลข 167 จากนั้นก็ได้ไปซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้จำนวน 1 ชุด 2 ใบ คือเลข 701 167 ที่จะออกในงวดประจำวันที่ 1 มีนาคม 2568 ที่จะถึงนี้อีกด้วย